คุณผู้ชมนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงครับ ทราบข่าวว่าผู้โชคดี ซื้อ ไก่มาถวายนะครับ ครับ โอ้เจอฝนตกพอดีเนาะ สาธุนะครับ อ๋อ เห็น วันนี้เอาไก่มาถวายป่ะครับ นะ โอ้ไก่ใหญ่มากคู่หนึ่ง หลวงปู่ ไก่สวยมากครับ นำมา อันนี้แก้บนป่ะครับนี่ โชคดีป่ะครับ
โชคดีเรื่องการงานค่ะ
โอ้การงานแล้วไก่มาแก้บน ใหญ่มากคู่เลย ได้จากการงานนะครับโอ้สาธุสาธุ นี่ฮะ สาธุสาธุ เรามาดูกันครับ FC มาเยอะนะครับเดี๋ยว กระท่อมละสังขารหลวงปู่นะครับ
อย่างผมให้ตาตาช่วยคุ้มครองลูกหลาน มีแต่ความสุขความเจริญโอ้ยไปทางไหนก็ให้ ลูกปลอดภัย
จ้าจ้าสาธุสวัสดีครับผม
ครับสวัสดี
ได้ไก่ใหญ่มากเลยมานี่
ค่ะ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 
มาจากทางไหนเนาะ
จ้ะ
มุบมาจากทาง
มูปิสเรนจ้ะ
เสด็จอ๋อ
จ้ะ
โซนาเสด็จบัตร
อ๋อสระกุพนูจ้ะ
กุพนงโอ
จ้ะ
ขเมรเตอร์จอ
จ้ะเขมร
กี่โมงมาดองไง
โอ้โมตะเรยให้นี่กูน กีโมตะเรยโยตะตุยตุยโมนี่ชุดนี้คือโยทมโม
กี่บ้านโอ้ยบ้านแต่ การงานดี
จ้า
บ้านตำแหน่งอ๋อ
โอ้ให้แต่การงานเขาดีเขาก็ทำมาหากินไปเรื่อยๆนั่นแหละ
จ้าอ๋อ
จ้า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 
ได้โชคลาภ
จ้า
บ้านเล็กใช่ผมไงอันตัวเล็กพ่องเลย
เป็นบ้านเละอุ้ยตะเละอุ้ยติหมู่เจริญจ้ะ นี่ยุ่ยนะ
จับอยู่แต่มวย
<laughs>
จับเลขหลวงปู่หน่อยเด้อ
อ๋อจับที่ไหน
ใจ รู้ปิงปองล้วงเอาก็ได้จ้ะ
อ๋อ
เซียมซีก็ได้ทุก
ถวาย
เพื่อหลวงปู่ให้
เซียมซีแต่ทางนู่นแหละทางนี้ไม่ได้เซียมซีเลย
เซียมที่สุด
จ้ะ
สุดเซียมที่หลวงปู่
หลวงปู่ขอหน่อยเด้อลูกหลาน
โอ้มีตัวเนาะเออจริง
ขอเลขหลวงปู่หน่อยเซียมปิงปองขอเลข
โอ้เดี๋ยวไปเซียมซีของหลวงให้หลวงปู่หน่อยจับหลวงปู่หน่อย
เราหลวงปู่ให้ไม่ได้เอา
ก่อนหลวงปู่จะได้ให้แน่นอน
ห้า
ห้าบ่
เอาล้วงเอาเลยบ่
โอ้55
55โอ้ งวดที่แล้วก็66อาจจะมา55อีกบ่นี่
55 อีกโอ้เอาสามตัวเลยหลวงปู่ อันนี้สองตัว
ไอ้ตัวนั้นมันไม่ได้
556
8
นี่หรอกมั้ง
558
บ้าน มันได้เด้งนู้นนี่ตรงนี้
โอ้
80
นะ
เอาสามตัว
อันนี้ชื่อคนเตี้ยไปเดิมเกิดบ่อน
805
805
จ้ะสามตัว
อ๋อสองตัว55
จ้าสองตัว55
โอ้หนอ เลขเนาะ เบิ้ลเดี๋ยวบ่มาอยู่บ่งวดนี้
เว้ยลูกหลาน
ไม่แน่อาจจะมาเบิ้ลดิ
โอ้อาจจะมาเบิ้ล มาจากสุรินทร์หมดเลยป่ะครับนี่
จ้า
อ๋อ
โอ้เป็นเอาไหต้องออก
จากขวาวศรีรินแต่ลูกไป
FC เลยนะ
แอดมินอยู่นี่อยู่สังขะจ้า
ทำงานกรุงเทพ
อ๋อ
ขุมทรัพย์พญานาคกี่เมื่อ
อ๋อเคยมือเองได้จะเคยคืนเอง
ได้เคยเนาะ
จ้าอือ
วันนี้มาขอพรหลวงปู่ได้อะ
อืม
มากับคณะเอาไก่ใหญ่มาถวาย
จ้า
เราลากกันเลยถูกเลขไหมงวดที่แล้ว
ถูกคลาย
ถูกนี่เลขรถเขาพอดีรถออกใหม่
นั่นน่ะเขาออกใหม่อะ
แต่เจ้าของไม่ได้ซื้อ
ไปเลย
รถมานี่เลยรถออกใหม่เขารถออกใหม่แล้วเขามาถวายไก่
เพิ่งออก
โอ้เวียนออกพอดีเลยใช่ไหมโอรถ
ใหญ่เลย
จ้า
มาทุกที่มาถวายทุกที่นั่นแหละแต่เอาแต่ไก่น้อยๆ
เอาแต่ไก่เนาะ
เอาเซียมซีไหมไม่เซียม
ใจใหญ่ทางนู้น
อ่ะ
ครั้งหนึ่งแล้วมาถวาย
ก็จับอันนี้ให้คูปองไหมเนี่ย
เออจับ
เดี๋ยวจะไปจับคูปองดูสิ
จับไป จับ
จับ
มาแล้วไหนๆก็
จับ
จับ
มาแล้ว
เนี่ย
เอาแต่ไก่เนาะมาไก่ตุยๆบ่
ไม่เอาไก่ตัวใหญ่มา
เตเขาเอาเนี่ย
อยู่ตรงไหน
ทางนู้น
7,000 นะเมื่อกี้
ทางนู้น
จ้ะ
อะ
โอ้นี่ตัว
อันนี้ก็เอานี่ตัวนี้มา
ใหญ่สุดเลยใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ
เมื่อกี้รถเขามาส่งเมื่อกี้
อ๋อ คู่อะไรเนาะใหญ่สุดใส่ใหญ่มาก
7,000
7,000คู่ละ7,000อ๋อ
จับมือต้องใบเลยเด้อ
จับหมูลงไปเลยสามตัวเลยอ่ะ
หมูกระสู้27แล้ว
046
04
046
046โอ้ตีรอตอนนี้เนี่ย046รอจะนะ046สวย
จ้า
สาธุ
ไม่พลิกเด้อ
น้อง
จับบันนี่ลืม
แต่ตอนพลีอะจ๊ะ
พลิก046เด้อ
จ้า
046
ถ้าลืมก็ต้องดูในช่องขุมทรัพย์พญานาคเอา เดี๋ยวจะลงให้ไว้
จ้า
046
จ้า
โอ้รอนี่รอแต่46นะ
นี่เร่งใจของมันนะ
046 แรงเจ๋ง0
เยอะนาเร่งใจก็เร่งใจลัง
งั้นเราก็02อาจจะมา04แล้วมั้งเนี่ย
เลขไหม
นู่
จับ
เลขอื่นเลยจะเลขเดี๋ยวพ้นเลข55เลย
55 กับ 8
ไม่สามตัวอะไรนะเมื่อกี้ลืมแล้ว
55 กับ8อะไรนะ
จดไว้ก่อน
0805
มึงจับมุมมันเอาไปเลย
ยาย
782
782 อ๋อ
จ้ะ
เนี่ย ได้แล้ว782เลยอาจจะไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่ดวง
จ้ะ
โอ้ยบานไก่เราดับคลื่นโอตา
782 อ๋อ อ่ะ782
ไก่ทุ่ม
82เลออเนี่ย นะครับหลวงปู่มาครั้งแรกบ่นี่
โมแต่
จะมากับพระ
มาเรื่อยๆแล้ว
มาเรื่อยๆอ๋อ
จ้า
เขามาเรื่อยๆเลยลูก
มาเรื่อยๆแล้วก็ถูกเลขเรื่อยๆด้วย
จ้ะ
เป็น การอยู่กรุงเทพนะ
เป็นจีเวเตราเรือมันเตราเวโนเทการมันก็นะ
เป็นเท่าแก่นะ ถูกบ่อย
โอเป็น ทำงานอยู่กรุงเทพ
จ้า
อ๋อแต่มาแก้บน
มาเมา
เวลามาต้องแวะมาหาหลวงปู่เนาะ
จ้าเขามาบ่อย
แสดงว่าเพิ่นมีโชค
ครึ่งเดือนก็มาที
มาต้องมาหาหลวงปู่ตลอดเลย
เขาทำงานรุ่งเรืองของเขาเลยเขามาเรื่อยๆ
อ๋อ
รถเขามีตั้ง 7,000แล้วนะ
โอ้โห มาขอหลวงปู่
ไอ้
ยายได้เลขอะไร
อืม
อันนี้ออกใหม่046
ยาย046
ค่ะ
อืม
ไม่782เนอะจับไหม782
กับอะไรอีก
เนี่ยเอา782
อืม
782อย่าลืมเด้อ
จ้า
ออกอันไหนกันแน่เนาะ
จ้า
เอาก็แล้วแต่ดวงบางทีหลวงปู่จะให้
จ้าจ้าแล้วแต่ดวงเนาะ
แต่คนเคย
ก็โลใหญ่มุมน้องบานลีใบตูตัวรัวขนมเองคืน
อืม
จังทางมุเละดอกตรีของมุ
อืม
เห็นยังไงยายตอนนั้นเห็นเคยยังนะเห็นยังไง
จ้ะ เคยน้องเพลงจ้ะ
เห็นน้องแคลงเลย
จ้ะ
อืม
ติ้งเลย
ยายมันติ้งยายคุยติ้งลอตรีลูกติ้งเละติ้งน้องปรำดมน้อง
น้องปรำดม
คุยขนมคุยติ้งเจริญ
อืม
ติ้งน้องปรำดมเขาเรียกเรามองเขาเรียกเฮาถ้าคุณยาย5 บาท
โอ้
ยายปรำดม
ก็โลมาน้องดิสอบคุยรถคุณเองนู้
อืม
ตาเต็มเมนดิสอบอุ้ยตาจีรถไปจวลกีเวียมเกิดอุ้ย
อืม
ยตุติ้งบ้านอ่ะต้องใบตู้บ้านอ่ะต้องปีรตู้
อืม
นี่ต้องวนต้องล่างตีนนู้ตูดเต็งตีนนู้
อืม
ทำบุญปรำเพื่อนปะเนาะเนาะเราคุณปรำดมเนาะเอง
ถ่ายรูปด้วยเดี๋ยว
โมชดีก็ต้องข้อบ่ หลวงปู่ให้แล้วเนี่ย
จ้าหลวงปู่ให้แล้ว
หลวงปู่ให้แล้วเนาะ
จ้า ปู่หมดแล้วหลวงปู่
จ้า
จำบ้านได้ไหม
ช่วยจะลอง
ยายจำ
046ใหญ่
046ยายอ๋อยายสรอสได้ยายอยู่บ้านอะไรนะ
จ้า บ้านโคกพะนาวจ้ะ
บ้านโคกพะเนามันขึ้นตำบลอะไร
บัดพะเนา
ตำบลปราสาททองแม่นแต่เนี่ย
ตำบลปราสาททองอำเภอ
อำเภอเมืองสุรินทร์
ไอ้ถ่ายรูปทีเดียว
โอ้อำเภอขวาว
โอ้ยเนี่ยถ่ายโอ้ย
ฟาร์มซิเนรินอ๋อ อ๋อมันอยู่ฝั่งนี้เนาะ
กุ้งแจ็คจะก็บ้าน
นี่ไฟไม่เคยมีวันดับนะ ได้กระสังสีมุยไปไหนนี่ พลีมุกลางล้างก็มันคุยกันเลย ใส่แค่กระสังสีแผ่นเดียวนะครับ
เออถ่ายต้องใบเนี่ยเราเนี่ยถ่ายโอ
คือเหมือน
มันเคยเหมือนนะ
โอ้นี่ไก่อ๋อ
ตายเคยเหมือน เคยเหมือนบางเหมือนมุย
บังใครเนาะ
คุยก็ได้คุยบ้านเคยกบาลเหมือน
โอ้ จับเหมือนพอก็ได้ชวนจับเหมือนอ๋อ
เอากินชัวเอง
จับเหมือน
คุย
ได้ไก่สวยนะ กุยะ
โอ้ดาเบ็ดดินเจงก็ได้គេឃើញមុខតិចអោ
แค่กิจจำบานก็เจ้าจำได้เนาะ
จ้า
046
จ้า046 จำបានតែ046
จำแม่นนะ046เนาะ
បាចេញនោះណូ
โอ้ไก่นี่ใหญ่มากเลย
โลข้างหน้าเนี่ยนะ
สเกียะ ยาย
สเกีย
จ้า
จ้าอยู่สังขะจ้า ช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาคยาย
สอดเกิดบ่นี่
ซอดเกิดเลย สลงปู่แต่เคยเล่ติดเลย
បានតែកតិច ដាក់ក្នុងកប៉ៅ
นี่อยู่เพเกิดแต่ทางกระเป๋าแต่ เพจะบานอันนี้เด้ กสิณไฟไม่มีวันดับอ่ะ
จ้าสา
ของหลวงปู่
ตาเอ้ยบ้านซุ่มตา
โอ้ยเจตจุ่มลูกจะงือก็ไม่เมียน ไอ้เลยโอ้ยตนาเมียนแต่แคล้วคลาดปลอดภัย
จ้า
มีไก่ปลาดีตัวนี้
จ้า
ไก่ปลามาอยู่
เตี้ย
สาธุสาธุ FC ทุกคนทุกท่านนะครับตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับ046นะครับเลขของคุณยายจับปิงปอง นะครับแล้วแต่ใครชอบนะครับมีหลายตัวเมื่อกี้นี้ก็ เดินดูเอาเด้อนะครับสาธุสาธุ ลำลากันไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจนะครับติดตาม กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงดีๆเสมอมานะครับแอดจะติดตามตลอดนะครับเรื่องราวของหลวงปู่ นะครับทุกที่นะครับที่จะไปนะครับไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทยหรือประเทศกัมพูชาก็จะไปนะครับ สาธุสาธุ ให้ FC ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม